สวัสดีครับท่านผู้รับชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Family Kitchen ครับ ผมช่างเจ๊กรับทำเคาน์เตอร์ครัวปูน วันนี้จะพาทุกท่านมาชมผลงานเคาน์เตอร์ครัวปูนอีกชุดหนึ่งครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันว่าชุดครัวชุดนี้เป็นลักษณะหน้าตายังไง รูปแบบแบบไหนนะครับ ตามมาเลยครับ ครับผมชุดครัวปูนอีกหนึ่งผลงานครับ เป็นลักษณะชุดครัวรูปตัว L นะครับ ตัว L แล้วก็มีเคาน์เตอร์ island ตรงกลางอีกนะครับ เพิ่มพื้นที่ใช้สอยในการเตรียมอาหาร หรือว่าอาจจะเป็นการนั่งทานข้าวตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ อันนี้คือนั่งได้ด้วยนะครับ ตรงนี้นั่งได้อาจจะได้ครับ ครับประกอบอาหารหรือว่าจะเป็นทานข้าวก็ได้นะครับ ก่อนเดี๋ยวมาดูตัวเคาน์เตอร์ก่อนนะครับ ครับเคาน์เตอร์ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ขนาดอยู่ที่ สอง เมตรครับด้านนี้ครับ ด้านนี้ก็อยู่ที่ สาม เมตรนะครับ แล้วก็เว้นพื้นที่ตรงนี้สำหรับตู้เย็นอีกนะครับ แล้วก็มีตู้แขวนในตู้เย็นอีกนะครับ ตัวชุดหน้าบานชุดหน้าบานนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าบานไฮกอสนะครับผมจะเห็นเป็นลักษณะเงาๆอย่างนี้นะเงาตัวหน้าบานไฮกอสนี่ก็เช็ดทำความสะอาดได้ง่ายกว่าหน้าบานพ่นสีทั่วไปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวรายละเอียดตัวเคาน์เตอร์กันครับ เคาน์เตอร์ที่ผมทำก็เหมือนเดิมครับ ก็เป็นลักษณะเป็นแบบ step เหมือนเดิมนะครับ มี top ยื่นออกมานะครับ แล้วก็มีตัวรับ top ที่หลบเข้าไปนิดนึง แล้วก็มีฐานนะครับ เวลายืนพิงเคาน์เตอร์ก็ตัวขาหรือว่าลำตัวเราก็จะไม่ชนหน้าบานนี่ยืนให้ดูเลยนะครับการจบงานของเคาน์เตอร์ก็ใช้เป็นเจียร์สี่สิบห้าเอานะครับ เจียร์มุมสี่สิบห้านะครับ ตัวความสูงนะครับนี่ให้ดูความสูงได้เลยนี่เตรียมตลับเมตรให้นะโดยรวมนะครับก็อยู่ประมาณสักแปดสิบห้าเซนนะครับห้าเซนเศษหน่อยตัว top ตัวนี้เป็น crystal white ลายหินอ่อนนะครับ ตัวตัวลายก็อาจจะทำให้ให้ดูแบบไม่ไม่ไม่โพลนไป ถ้าเป็นสีขาวก็อาจจะโพลนไปนะครับ แล้วก็เพิ่มเป็นลายหินอ่อนเข้าไปก็ดูไม่โพลนดูมีมิติขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันข้างในตัวตู้กันนะครับ ตัวหน้าบานกันนะครับเริ่มแรกนะครับตัวนี้เป็นตะแกรงอเนกประสงค์นะครับเสียบ เสียบมีดช้อนตะเกียบนะครับ ถัดมาครับ เป็นบานคู่ใต้ซิงค์นะครับ แล้วก็ปูกระเบื้องภายในให้นะครับ ตัวนี้ถ้าจำจำได้นะครับก็คือผม ย้ายงานระบบประปาให้ลูกค้ามานะครับ มาอยู่ตรงฝั่งนี้นะครับ ก็แนะนำอีกนิดนึงครับสำหรับลูกค้าที่กำลังจะทำเป็นครัวปูนนะครับ แนะนำว่าควรที่จะปูกระเบื้องภายใน นะครับ ทุกทุกด้านเลยนะครับ ทุกด้านจะดีถ้าถ้าไม่ปูเนี่ยเอ่อคืออาจจะมีกลิ่น หรือว่าความชื้นของปูนระเหยออกมานะครับ ถ้าเราติดบาน ไปแล้วปุ๊บนี่ก็ยิ่งจะทำให้ไอตัว กลิ่นเหม็นนิดมีความอับชื้นอยู่ข้างในนะครับ ก็ถ้าเราปูกระเบื้องด้วยนี่ก็จะเป็นการป้องกันตัวกลิ่นของปูนความอับชื้นได้ดีนะครับ ก็ ตัวงาน ที่เป็นปูกระเบื้องนี้ก็จะดี ตรงที่ว่าถ้าเรากั้นช่องด้วยเนี่ยถ้าสมมุติว่าซิงค์ซิงค์เรารั่ว ครับหากรั่วก็จะเสียหายแค่อยู่ในช่วงนี้จะไม่ลามไปถึงตัวด้านข้างข้างซ้ายหรือว่าข้างขวานะครับ จะดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบเราทำเป็นโล่งเลยอย่างเงี้ยถ้าเกิดน้ำรั่วปุ๊บเนี่ยครับมันก็จะเสียหายแบบ ไปหา อีกด้านหนึ่งเลยนะครับ อ่าครับ ก็ตัวถ้าเป็นตัวบานซิงก์ก็จะมีตัวเป็นช่องระบายให้นะครับ แล้วก็มี มุ้งลวดกันแมลงให้ด้วยนะครับ ถัดมาครับ ก็เป็นตะแกรงครึ่งวงกลมนะครับตัวนี้ นะครับ ก็แล้วแต่จะจัดสรรว่าจะใส่ ตัวไหนเข้าไปนะครับ แล้วก็เช่นเคยครับผมปูกระเบื้องให้ทุกช่องนะครับ แล้วก็ด้านบนผมก็ทาสีขาวให้นะครับ ถัดมาครับเป็นบานคู่ อยู่ใต้เตาไฟฟ้าครับ ตัวนี้ ครับก็ ปูกระเบื้องแล้วก็มีชั้นหินครับ ก็ตัวถ้าเป็นตัว ลักษณะเป็นเตาไฟฟ้า
ใช่ปะ
หรือว่า เตาแก๊สนะครับ ก็ทำเป็นบานโล่งไว้อย่างนี้ก็ดีแบบว่าที่เราจะ service ตัวเตานะครับ
มากกว่าใช่ไหม
ถัดมาครับก็เป็น ลิ้นชัก นะครับชั้นบนก็มี ถาดใส่ช้อนให้ครับ ครับชั้นล่างก็เป็นโล่งก็ขึ้นอยู่ที่ เราจะจัดสรรแบบไหนนะครับ ครับ ถัดมาครับบานเดี่ยว นะครับ บานเดี่ยวทีนี้ผมทำเป็นโล่งให้ไม่มีชั้นหินเพราะว่าเผื่อว่าแบบจะวางภาชนะที่สูงอย่างเช่นพวกถังข้าวสารอะไรเนี่ยครับ ถัดมา อ๋ออันนี้มีเป็นตู้ลิ้นชักใส่ ตะแกรงให้นะครับ นะครับตัวนี้ก็ ใส่ของได้เยอะนะครับแล้วก็สะดวกสบายด้วยครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวมาดูตัวตู้แขวนนะครับ ตู้แขวน ครับ อันนี้เป็นบานเดี่ยวนะครับแล้วก็ชั้นข้างในเลือกปรับได้ด้วยนะครับแล้วแต่ความเหมาะสมของ ท่านนะครับว่า จะปรับสูงที่ไหนแค่ไหนนะครับขึ้นอยู่กับของที่เราจะวางด้วย ตัว ตัว soft close นี่เราแค่แค่ผลักก็พอนะครับ ก็ตัวนี้กล่อง สำหรับวางจิปาถะเป็นขวดเครื่องปรุงนะครับ นี่ก็ บานเดียว นะครับ มีชั้นให้นะครับตัว ถ้าสังเกต ตัวโครงตู้ที่ผมทำนี่คือถ้าลูกค้าเลือกสีไหนผม พ่นเป็นสีเดียวกันกับหน้าบานหมดเลยนะครับจะไม่มี ที่เป็นแบบหน้าบานสีดำโครงตู้ข้างในเป็นสีขาวอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าที่ผมทำนี่คือเป็นไม้จริงนะครับ ไม้จริงแล้วก็มาพ่นสีอีกทีหนึ่งนะครับไม่ใช่ไม้อัด particle ที่เป็นสีขาวมาแปะปิดผิวอะไรนี้ไม่ใช่นะครับ ก็ตัวนี้เป็นตู้แขวนไมโครเวฟครับอยู่ในระดับที่แบบไม่ต่ำมากแล้วก็ไม่สูงเกินไป ก็ใช้งานสะดวกอยู่นะครับประมาณนี้ ครับ แล้วก็ผมถ้ามีตู้เย็นเนี่ยผมจะเพิ่ม ไม้ปิดปิดข้างเผื่อว่าแบบเราวางของแล้วของไม่หล่นลงไปข้างหลังตู้เย็นนะครับ ก็มี มีตู้แขวนตู้แขวนนี้เป็นตู้แขวนใบใหญ่ผมไม่ได้ ทำชั้นให้นะครับเผื่อท่านเผื่อถ้าท่านทำใส่ชั้นอีกมันจะเป็นการแบบรับน้ำหนักเยอะเกินไป นะครับ ก็ โดยรวมนะครับเดี๋ยวผมขออธิบายเผื่ออยากจะทราบราคาเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะแจ้งราคาเดี๋ยวผมแต่ผมจะบอกรายละเอียดก่อนว่าผมทำอะไรบ้างหนึ่งผมทำโครงสร้างปูนนะครับโครงสร้างปูน นะครับโครงสร้างปูนแล้วก็แบ่งเป็นช่องๆนะครับ สอง ผมปูเรื่องผนัง ครับห้องอ่าห้องนี้บ้านหลังนี้คือผมปูทั้งห้องเลยนะครับ ผมปูทั้งห้อง สามครับ ผม เพิ่มระบบไฟฟ้าด้วยไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าของเครื่องดูดควันไฟฟ้าของเตาไฟฟ้านะครับไฟฟ้าของ ตู้เย็นนะครับ แล้วก็งานระบบ ของตัวอ่างซิงค์นะครับ อันนี้ที่เพิ่มมานะครับ ก็ ก่อเคาน์เตอร์ไอแลนด์ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ ติดตั้ง งาน top หินที่เห็นนะครับขนาดขนาดของเคาน์เตอร์ตัวนี้นะครับอยู่ที่สองเมตรอันนี้สามเมตร อันนี้เมตรสี่สิบนะครับราคาจะอยู่ที่ขอเป็นเบื้องต้นนะครับเพราะว่ารายละเอียดของแต่ละหลังจะไม่เท่ากันอยู่ที่ประมาณ สองแสน กลางๆขึ้นไปนะครับขึ้นอยู่กับ รายละเอียดข้างในนะครับผม ครับก็ สำหรับชุดครัวชุดนี้ก็มีประมาณนี้นะครับอันนี้ เผื่อเป็นไอเดียสำหรับลูกค้าหรือว่าท่านผู้ชมที่กำลังเลือกหาชุดครัวอยู่ว่า จะเป็นชุดครัวเป็นครัวปูนหรือว่าจะเป็นครัวไม้เพื่อที่จะเปรียบเทียบกันนะครับว่าลักษณะหน้าตาจะออกมาแบบไหนนะครับส่วน ในส่วนถ้าแบบว่าถ้าอยากรู้ว่าตัวโครงสร้างของชุดครัวปูนเนี่ยมีข้อดีแบบไหนก็เดี๋ยวผมอธิบายตัวนี้เลยนะครับว่าตัวโครงสร้างของชุดครัวปูนเนี่ยมีข้อดีตรงที่ว่าเขาจะทน ทนน้ำทนความชื้น ได้เยอะกว่า ชุดครัวที่เป็นครัวไม้ที่เป็นไม้อัดไม้ปาร์ติเคิลนะครับแต่ข้อเสียเขาก็มีข้อเสียของเขาก็คือถ้า ถ้าอยากได้ฟังก์ชันเยอะๆหน้าบานชิดๆกันเนี่ยคือเขาจะ ทำได้ ไม่เท่าตัวที่เป็นชุดครัวไม้นะครับผม ครับก็สำหรับ ชุดครัวปูนของ ห้องนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับที่รับชมมาจนจบนะครับแล้วก็ขอขอบคุณลูกค้าที่ เลือกใช้บริการผมนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ